น ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะ อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ได้หลานมาแล้วคนหนึ่ง เนี่ย ก่อนไปแต่ง ก่อนออกจากบ้าน สักหน่อย อันนี้จะทาไพรเมอร์นะทุกคน อันนี้จะเป็นไพรเมอร์ ไพรเมอร์ตัวนี้มันจะช่วยล็อกเครื่องสำอาง ทำให้หน้าของเรา เป๊ะทั้งวัน เนียน ใส เมื่อลงตัวนี้แล้วเนาะ ก็จะตามด้วยครีมกันแดดฉ่ำวาว อันนี้คือตัวตึงกันแดดมาส์กอัพฉ่ำวาวตัวนี้นะทุกคน ตัวเนี้ยจะใช้แทนแป้งแทนรองพื้นได้เลย ส่วนไพรเมอร์ตัวเนี้ยคือจะเป็นตัวล็อก แต่ถ้าไม่ใช้ไพรเมอร์ก็ได้ ก็คือตัวเนี้ย แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่ แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้แต่งหน้าสดมากเลย ให้ทุกคนเห็นความแตกต่างเนาะ ว่าก่อนแต่งกับหลังแต่งเป็นยังไงเนาะ อันนี้จะเป็นกันแดดนะ ไอตัวนี้จะเป็นเบอร์ 2 นะทุกคน เบอร์ 2 กันแดดของเราจะมีสองเบอร์นะทุกคน มีเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 01 02 01 เฉพาะคนที่ว่าผิวขาวมากๆ เนาะ แต่เนี่ย ไอตัวเนี้ยใช้ได้หมด คนผิวสองสีหรือว่าคนผิวคล้ำเนาะ ส่วนพี่กานต์นะจ๊ะ พี่กานต์ใช้ได้หมดทั้งสองเบอร์ ตัวนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 2 นะจ๊ะ เห็นไหม ถ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะ จะไม่ทาแป้งก็ได้นะทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นทั้งรองพื้นเป็นทั้งแป้งอยู่ในตัวแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะให้มันบล็อกอยู่ทั้งวันเนาะ เราก็ตบแป้งน้อยๆ เนาะ ตบแป้งบางๆ เบาๆ ไม่ต้องหนานะจ๊ะทุกคนจ๋า แค่นี้จะช่วยลดหย่อนระยะเวลาการแต่งหน้าของเราได้เยอะเลยนะ ไม่ต้องลงหลายตัว เมื่อก่อนนะ วางกี่ออกจากบ้านได้นะทุกคนรู้ไหม แต่งแล้วแต่งลาว ตบแล้วตบลาว ลงไม่รู้กี่ตัว แต่ตอนนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วจ้า ครีมกันแดดมาส์กอัพฉ่ำวาวนะจ๊ะ เห็นไหม แล้วเนี่ย เมื่อเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ แล้วก็ทาปากบางๆ เห็นไหมทุกคน ไม่ต้องเยอะก็ออกจากบ้านได้ ผัวไม่ด่าด้วย เวลาจะไปไหนรีบๆเนาะ แล้วก็ทาตาหน่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า เห็นไหมนุทุกคน รกกับแม่มันอยู่แล้วๆเนาะข้างบนเนาะ เรียกหาแต่ยา หาแต่ยา ยาอีทำคลิปสักทีก็ไม่ได้นี่เรียกแล้ว นี่ร้านก็พะเนียทุกคนนะ เห็นไหม ง่ายๆทุกคนจ๋า เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ทับๆหน่อยนึง เห็นไหม แค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วจ้า ครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวนะจ๊ะทุกคนจ๋า เป็นเนื้อครีมนาโนนะ ใครสนใจนะ ทักมาได้เลยจ้า ทักมาใต้โพสต์ได้เลยจ้าทุกคนจ๋า มาร์คอัพฉ่ำวาว หนึ่งกระปุก แค่หลักร้อย ใบแดงมีทอนนะจ๊ะทุกคนจ๋า โปรโมชั่นก็คือหนึ่งกระปุก 99 นะจ๊ะทุกคนจ๋า แต่ถ้าทุกคนอยากจะลดต้นทุนนะจ๊ะ เปิดบิลห้ากระปุกนะ จะได้ครีมไปห้ากระปุก 350 บาท ต้นทุนอยู่ที่ 70 บาทนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใช้คุ้มมาก ขอบอก รีบทักมานะคะ ด่วนๆจ้า